โอเคครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่อาร์มตีคุงนะครับจำพี่กันได้หรือเปล่าทุกคนครับ พี่คือพี่อาร์มตีคุงนะครับ จำได้ไหม ก็อดีตนะครับ พี่มีช่อง YouTube นะ พวกเองจำได้ปะช่อง YouTube ที่ตอนนั้น 300,000 ก็กว่า ถ้าตอนนี้อยู่ก็ประมาณ 400,000 sub แล้วครับ เพราะว่ามันขาดอีกแค่10,000เดียว แต่ช่องนั้นนะครับ พี่ได้ทำการโดนบินไป หลายๆคนก็น่าจะรู้แหละ ว่าพี่อาร์มหายไปไหน พี่อาร์มไม่ลงคลิปหรออะไรอย่างงี้นะครับผม ก็เพราะว่าทุกคนนะครับ ไม่รู้ว่าช่องพี่บินนะครับ ที่จริงอ่ะพี่อ่ะไม่มีแบบวันเลิกทำคลิปแน่นอนนะครับ พี่จะเล่าให้ฟังว่าทำไมช่องพี่ถึงบินนะครับผม ก็คือวันหนึ่งใช่ไหม พี่จะบอกเลยนะครับ กฎเกณฑ์ของ YouTube นะครับหนึ่งเลยมันจะเปลี่ยนทุกปีนะครับ เปลี่ยนทุกปี เปลี่ยนทุกปี เหมือนมันอัปเดตขึ้น อัปเดตขึ้น อย่างเช่น ปกติเราถ่ายหน้าคนปกติเนี่ย เห็นได้หมด แต่เดี๋ยวนี้เราถ่ายเห็นเขาไม่ได้นะ ถ้าเขาไม่ยินยอมอ่ะทุกคน เป็นแบบนี้แล้วอ่ะ แล้ว ก่อนที่พี่จะ โดนบินนะครับ ทุกคนก็รู้อยู่ว่าพี่สอบติดตำรวจ แล้วพี่ก็ได้เข้าไปทำการฝึกตำรวจนะครับผม และระหว่างที่พี่ฝึกนะครับ เล่นมือถือไม่ได้ เล่นโซเชียลไม่ได้นะครับผม แล้ว YouTube นะครับ ได้ทำการอัปเดตกฎใหม่นะครับผม พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าช่องพี่ผิดกฎอะไรนะครับผมในการทำ คลิปเกี่ยวกับ Free Fire นะครับ ปัจจุบันพี่ยังหาคำตอบไม่ได้เลยนะครับ กูผิดอะไรนะครับ กูถึงโดนบินนะครับผมนะ มันก็แปลกใจเนาะ ทำสายเกมเกมจริงๆเลยพี่อะ แล้ว พี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร เหตุผลทำไมพี่ถึงมั่นใจว่าทำไมพี่ถึงถูก ก็ก่อนที่พี่จะบินใช่ไหม พี่ลงคลิปไปแล้ว1คลิป คลิปเนี้ยแบบเล่น Free Fire อย่างเดียวเลยพูดถึง Free Fire คนดู10คน คลิปบิน ช่องบินเลย พี่งงเหมือนกัน ก็อีวันนั้นอ่ะ อีกประมาณวันเดียวอ่ะ ช่องพี่ก็จะ หลุดพ้นแหละ พี่ก็เลยลงแม่งเลย เอ้ย สุดท้ายโดนบินเฉยเลย พี่งงมากเลยนะครับว่า มันโดนได้ยังไงนะครับผม เพราะว่า คนดูยังไม่ถึง50คนเลย พี่โดนบินแล้วคลิปนั้น คือเหมือนระบบ AI ของ YouTube ในการตรวจสอบอะพี่ว่ามันห่วยแตกมากนะครับผม พูดได้เลยว่าห่วยแตกสุดๆนะครับ ถ้าพี่ทำอะไรผิดจริง ขอให้มึงเขียนบอกได้ไหมว่ากูทำอะไรผิด ของคลิปนั้นนะครับ พี่อุทธรณ์ไปมันก็บอกว่าคำตัดสินของฉันเป็นถือว่าสิ้นสุดอย่างงู้น คือมันบอกว่าพี่ ละเมิดกฎชุมชนพี่ยังงงเลย กูละเมิดตรงไหนวะ พี่ลง YouTube แล้วพี่ก็ลงเพจด้วยคลิปถูกไหม ในเพจพี่ ยังไม่เห็นเป็นอะไรเลย ยังไม่โดนบินเลย งงเหมือนกันนะ กด Facebook เข้มกว่า YouTube นะ ยังไม่โดนเลย พี่ก็หมดไฟ หมดไฟไปช่วงหนึ่งนะครับผมหมดไฟไปเลยหมดไฟยังวันปัจจุบันเนี่ย เริ่มแบบทำใจขึ้นมาได้เกี่ยวกับ YouTube นะครับเริ่มทำใจขึ้นมาได้แล้ว ก็เลยที่จะมาอัดคลิปให้ทุกคนดูและจะบอกทุกคนว่า พี่จะกลับมาทำแล้วนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะเต็มร้อยเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่าช่วงนี้ มันก็เฟลๆเนาะมันก็เวลาทำมันก็จะทำให้เรานึกถึงช่องเก่านะครับเป็นคลิปที่เราเก็บสะสมมาตั้งแต่สมัยเด็กกระโปรงนะครับผม ยันปัจจุบันเนี้ยที่เราโตขึ้นแล้วนะครับผม เราก็ไม่ได้เห็นมาแล้วมันก็รู้สึกเสียดายนะครับเสียดายมากจริงๆนะใครๆก็เสียดายนะครับ <sighs> หนึ่งเลยนะครับ คือรายได้อะเราไม่ได้เสียดายตรงนั้นเว้ยเราเสียดายแบบว่า กว่าจะทำให้ผู้ติดตามขึ้นมา 400,000 ได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคนเข้าใจไหมและช่วงยุคสมัยนี้ด้วยใครๆก็เล่นโซเชียลโอ้ยิ่งยากไปใหญ่เลยนะครับ ก็เป็นคลิปนี้แล้วกันนะครับใครที่ยังติดตามพี่อาร์มอยู่ยังจำพี่ได้อยู่และอยากดูคลิปพี่ตลอดไปนะครับหรือคนที่ใหม่ๆอยากติดตามผลงานผมนะครับก็กดติดตามช่องTEEKUNG2 ช่องนี้ได้เลยนะครับ ผมพยายามจะลงคลิปให้บ่อยๆนะณปัจจุบันนี้นะ ผมตั้งใจไว้นะความตั้งใจของผมจริงๆเลยนะ ผมจะลงคลิปเอาจริงอยากลงทุกวันแต่มันเป็นไปไม่ได้คอนเทนต์เรามันตันมันไม่สามารถลงทุกวันได้ ผมจะเน้นช่วงวันหยุดให้ทุกคนน่ะ ผมจะลงเวลา 18.00 น.นะครับผมดีไหม ไม่เอาดีกว่า ผมจะลงในเวลา 4 โมงเย็นนะครับพี่จะลงวันศุกร์เสาร์ แต่วันอาทิตย์ไม่น่าลง ศุกร์เสาร์ แล้วก็ เอาเป็นวันอังคารละกันอังคารศุกร์เสาร์ อ่ะอาทิตย์หนึ่งพี่จะลง3วันนะครับผมอาทิตย์หนึ่งพี่จะลง3วันนะจะลงอังคารศุกร์เสาร์อังคารกับศุกร์นะครับพี่จะลงคลิปในเวลา 16.00 นะครับหรือ 4 โมงเย็นนะครับส่วนวันเสาร์นะครับไม่แน่อาจจะลง 8.00 นะครับแต่ใจก็อาจจะลง 16 นะครับเพราะว่าให้เวลามันเหมือนกัน YouTube มันจะได้แบบอัลกอริทึมแบบเปิดการมองเห็นพี่นะครับผมมันจะได้เวลาต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยใจอยากลงทุกวันแต่ทุกคนลองคิดดูใครจะมาคิดคอนเทนต์ได้ทุกวันวะสมัยนั้นพี่ลงคลิปทุกวันนะทุกคนก็รู้อยู่ แต่แบบเครียดเหมือนกันนะว่าไม่รู้ว่าวันนี้จะทำคลิปอะไรพวกเองดูนะครับผมเพราะว่าทำทุกวันมันตันแน่ๆนะครับผม3วันแล้วกันนะครับ3วันนะ จริงๆอยากทำคลิปมากแต่ไม่รู้จะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับเพราะว่าช่องพี่มันก็สาย Free Fire ใช่ไหมพี่ก็จะทำคอนเทนต์สไตล์นี้แหละนะครับแต่อาจจะแบบ มีเพิ่มเติมอะไรไปบ้างนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะทั้งเพจทั้ง YouTube นะครับผมแล้วก็ฝากไปดู TikTok ด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็ live stream สดอยู่นะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ